คุณจะให้ผมสาธยายอีกแล้วว่าเรื่องอะไร ก็เรื่องที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้หมอตินกับต้องตายไง แล้วมันยังมีหน้าทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอีกเนี่ย
แต่เลเลว่าเขาไม่น่าจะทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนนะคะ เขาอาจจะแค่ตกใจเลยทำตัวไม่ถูก
ตกใจ
ค่ะตกใจเลเลเองยังตกใจเลยค่ะเพราะเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน
ลูกนะใช่ แต่อองสุรีมาทำนิสัยแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วมันจะมาตกใจอะไร จะแก้ตัวยังไงก็แก้ตัวให้มันดีหน่อยเถอะ พูดออกมาได้แต่ละอย่างทำอย่างกับคนอื่นเขาเป็นยาอ่อน
อุ้ยแล้วคุณจะมาเดือดมาร้อนอะไรกันนักหนาคะเนี่ย
คนเขาด่ากันทั้งเมืองขนาดนี้คุณยังจะถามอีกเหรอว่าเดือดร้อนอะไร ขอโทษนะคุณที่ผมต้องพูดตรงๆถ้าคุณไม่รู้สึก ผมคงต้องบอกว่าผมอาย เพราะว่าผมไม่ได้หน้าหนาเหมือนคุณ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณเลทัจจี
ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน คนนิสัยพันนั้นคุณจะอยากไปดองด้วยอะไรนักหนา
คำเดียวสั้นๆเลยนะ ก็เพราะว่าเขารวยไง ความรวย แถมเขายังมีอำนาจที่คุณให้ฉันกับลูกไม่ได้ หรือว่าคุณจะเถียง งั้นถ้าคุณช่วยอะไรฉันกับลูกไม่ได้ คุณก็ช่วยหุบปากไปด้วย
ได้ งั้นรบกวนคุณช่วยเปิดปากไปบอกไอ้อองซูรีด้วยนะ ว่าให้มันรับผิดชอบสิ่งที่มันทำบ้าง อย่าเอาแต่หลบอยู่หลังพ่อมันทำตัวเป็นในหน้าตูเมียแบบเนี้ย มันทุเรศ
คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อคะคุณพ่อ คุณแม่ดูสิคะคุณพ่อด่าคู่มั่นหนูอะ ฉันได้ยินแล้วฉันไม่ได้หูหนวก ก็เพราะอย่างนี้ไงฉันถึงได้ยิ่งเกลียดพ่อแกไม่มีปัญญาหาเงินแล้วยังมาแค่ดูถูกคนอื่น ไม่รู้หรือไง ว่าบ้านเมืองเราคนรวยใหญ่ที่สุด
จริงค่ะคุณแม่
จะไปยากอะไร มีเงินสักอย่าง อะไรก็เป็นไปได้แบบง่ายๆ ให้ผมจัดการกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุให้ไหม ไม่ได้พังตัวเดียวนะ แต่พังทั้งยวง และพวกพยานเนี่ย ก็เอาเงินฟาดหัวไปซะ จบไหมครับ จบไหม
ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไมต้องถูกลงโทษทัน เหยียบ